ท่านสาธุชนทั้ง,งหลาก็มาฟังกันต่อไปในเมื่อพระเจ้าตรงตรัสว่าการจะไปในจะผีพรมที่เฉยอย่างนี้ไม่ได้จะต้องมีรถทิดมารับที่ท่านหันไปถามพระอินทร์นบอกว่ารถทิ์พร้อมนะร้อย่างเวลานี้ใกล้ตีห้าแล้วเธออ,อ่านเรื่องทรานมิกาอุบาสกรถทิ์มาคอยอยู่นาน ที่มีการโต้อตอบกันมีการคุยกันพูดนากันบ้างแต่ว่าของเราทําไมไม่มีรถทิพมาพอินทรนก็บอกว่ารถทิพวันนี้ไม่ว,าว่างเพราะเวลานี้สม,มเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเทวดาวกับพรมทั้งหมดจักรวาลลงมาเฝ้าทั้งหมดทางที่ตานที้คุณเห็นเดี๋ยวนี้ใช้กําลังใจที่เป็นทิพ ก็ไม่สามารถจะมองถึงที่เห็หนที่สุดของเดวดารถมได้รอบตัวไม่ใช่เฉพาะหน้าน,นะรอบทั้งหมดมองแล้วไม่ถึงนี้ให้ไม่ถึงนีไม่ไม่ถึงที่สุดก็าถามทว่าเป็นเพราะอะไรถ้าว่าเป็นตามพระพุทธประสองถ้าว่าเป็นความประสงค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนี้เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้ายังไม่ต้องการให้ไปจิงไปไม่ได้ ก็ไปด้่าประธานธิบดบริษับริษัทไมเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้นก็ตั้งคุยกันคุยกันเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงเวลาห้าในาฬิกาก็อาการแห่งการไปก็ไม่มีก็นั่งเฉยๆแต่ก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าท่า็จหลังจากที่พระเจ้าเสด็จมาแล้วตอนต้น ขาย้อนหน่อยหนึง่งในเมื่อท่านมาตั้งแล้วก็ตัดถามท่านนั้นก็เลยขอพรเลยบอกว่าถ้าชีวิตคือลมปราณสิ้นเมื่อไรวันแรกค่อยร่างกายมีสภาพเป็นอย่างนี้แล้วค่อยๆเคลื่อนไปเจ็ดวันเขามีสภาพร่างกายเป็นอย่างนี้ท่านก็ยอมรับก็นาี่บอกกับท่านสีสภาพของร่างกายไม่เคยไม่เคยดไม่โปร่งใส ถ้าบอกเอางี้ก็ให้มันปองใสซะเดีกว่าแก่ฑเครึ่องขงกลางท่านกระตัดยอมรับก็ว่านน้มค่อคอยรถทิพย์ไปมาเวลาก็ถึงเมื่อเวลาถึงแล้วก่อนที่เวลาจะถึงถึงตีห้าครึ่งท่านทุกองท่านเขาก็ตรงตัดว่าฉันจะกลับแล้วนะหมดเกณฑ์หมดเวลาแล้วก็ถามว่าเกณฑ์เวลาอะไร ท่านก็นเรียกพระกายเข้ามาคราวนี้พระการเมื่อมาเนะี่ยมาแต่งตัวเหมือนคนธรรมดาใส่เสื้อผ้าหยาบหยาบอย่างในช่างชีวิเมินแก่แต่การเข้ามาคนนี้พระการแต่งตัวแวปลวราเป็นยักษพรว่าสวยสวยก็งามมากเป็นพิเศษคือชุดทั้งหมดเป็นแก้วทั้งหมด แก้วสาวแก้วใสาขาวขาวใสเป็นเพชรอะเต็นเล่นไปแสงสว่างมากเมื่อเห็นเขาปักก็เขา,าทราบทันทีว่าถ้าเครื่องแต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นพระอนาคามีความรู้สึกบ,บอกในเมื่อท่านเขามาแล้วก็ถามนั้งว่าท่านเป็นพระอนาคามีใช่ไหมท่านบอกใช่ ถาว่าท่านเป็นพระการอยู่ที่ไหนท่านบอกอยู่ท่านดาวดึงถ้าถามว่าท่านบอกเวลาห้านาฬิกาตรงจะต้องไปทําไมจึงไม่ไปทําไมจึงไปไม่ได้ท่านก็บอกว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเสด็จเทวดากับพระนางฟ้าทั้งหมดก็ต้องมาเฝ้าฉะนั้นเจ้าหน้าที่อย่างรถทิพย์ก็ต้องมาเฝ้าไห้กันเวลาไม่ว่าง ก็ถามว่าเท่าที่ไปบอกเราบอกเพื่อเป็นการลวงใช่ไหมใจตกใจจะเข้าใจผิดบอกว่าไม่ใช่เป็นการเวลาที่ผมทราบจากพศสองพันห้อนตุลาคมที่พระเจ้าทรงตัดต่ออยู่ให้มันหมดเกณฑ์วันนี้พอดีนั้นผมจึงต้องทำหน้าที่ของผมมามาเตือนท่านในรู้ตัว ว่าตีห้าวันนี้ต้องตายเจ้พาพรจก็เลยบอกว่าท่านทาททำไมไม่ตายนะท่านก็เลยบอกว่าให้การเวลาของเทวดาก็ตามอนตรกก็ตามแตต้องตรงเป่งถ้าไปตามเวลานั้นตายไม่ได้ก็ต้องรอไปอีกแต่ว่าผมถือว่าผมทําหน้าที่ผมครบถ้วนแล้วการที่จะควบคุมรู้กฎกรรมของคุณ เรื่อความอยู่ความตายของคุณหมดหน้าที่ของผมผมลบบัญชีทิ้งแล้วตอนนี้ไปก็เป็นหน้าที่ขององค์สุเด็จเลพราพระพุทธเจ้าองค์เดียวหรือหลายองค์ก็ตามเป็นหน้าที่ของพระพเจ้าท่านท่านจะให้ตายมาไรเป็นหน้าที่ของท่านถ้าท่านยังไม่ตายท่านก็ตายไม่ได้เมื่อานพูดอย่างนั้นแล้วท่านกราบพระพุทธเจ้ายกมือไหว้ขอไปนั่งที่หลังจากนั้นทั้งหมดท่านก็กลบับ ท่านกลับไปหมดแล้วก็ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำล้างหน้าเข้าส้มเสร็จเพื่อกลับมาที่นอนก็ตั้งใจว่ามีความรู้สึกว่าเอ้เราเนี่ยเหมือน้ายุวัฒนกุมาร้ายุวัฒนกุมารปรากฏว่าขณะที่ท่านเป็นเด็กยังเดินไม่ได้พ่อกับแม่มีเพื่อนเป็นพราหมณ์คนหนึ่ง ก็พาลูกชายไปหาพราหมณ์เมื่อพ่อกับแม่กราบท่านก็บอกว่าขอท่านอนไหลจงมียุยืนยาวอใอยลูกกราบพราหมณ์เฉยพราหมณ์ผู้เป็นสามีขึ้นเป็นเพื่อนกันก็ถามว่าเมื่อผมกราบท่านอัญยาวผมกราบท่านท่านบอกขอมียุยืนยาวนานแต่เวลาให้ลูกกราบท่านเฉยเพราะอะไรพราหมณ์ก็บอกว่า ลูกของท่านจะตายไม่เกินเจ็ดวันนี้อที่เจ็ดวันข้างหน้านี้จะเป็นวันตายของลูกท่านถ้าฉันพูดว่าเขาจะมียื้อยื่ย,ยาวนานพูดไม่ได้เื่อพรางก็มีความรู้ดีเขาพ่อของเด็กก็ถามว่าจะมีวิธีแก้ไขไหมทางบอกว่า,บบาฉันได้แค่รู้วิธีแก้ไขไม่รู้คนที่รู้จริงๆวิธีแก้ไขมีองค์เดียวคือพระสมณะโคดม ทั้งสองตาย,ยายก็พาลูกชายไปหาพระสมณโคดมที่พระเจ้าเข้าไปก็กราบแต่ท่านวลาพ่อกราบมากรับพระเจ้าบอกทีขาอยู่โหหัตุเขาจงมียุยินยาวนานลูกกราบท่านเฉยท่านพ่อก็ถามตามเดิมเมื่อถามพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าลูกคนท่านจะตายอีเจ็ดวันข้างหน้าน,นี้เป็นวันตายแน่นอนเพราะว่ามียักษ์ตนหนึ่งได้พรจะเทวสุวรรณ ให้มานำชีวิตคือร่างกายภายในเ่ากายแท้งลุงท่านไปเป็นบริวารเขายังถามในวิธีแก้เพราะว่าท่าต้องการให้แก้เราทำย่างนี้ก็แล้วกันต่อไปถึงบ้านไปปลูกลงประดามิธีให้เรื่องป็าแบนๆวาสศนะไว้ให้พระสงฆ์เป็นนั่งล้อมรอบถ้าสวดพระบิดใช้เวลาเจ็ดวันเขาก็ทำตามนั้น วันวันทั้งหลายทั้งหมดยักษ์ที่ต้องการตัวเด็กจะข้าเอาเด็กก็เอาไม่ได้เพระพระนั่งกันไว้พอถึงวันที่เจ็ดจริงๆพระเจ้าสมเด็จเองถ้าก่อนวันหนึ่งพระเจ้าอุยักษ์อยู่ใกล้วันที่เจ็ดพระเจ้าสะเด็จเทวดากับพรมาเฝ้ามากยักษ์ทวดั้านมีศักดาห์น้อยมีวัฏฏามารมีน้อย ก็อยู่ท้ายแถวไกลสุดขอบจักรวาลคุณเจ้านั่งหยุดถึงเต็มเวลาวันที่เจ็ดถึงวันนุ่งถึงวันที่แปดหมดเขตจ,จากพรเทวสุวรรย์ยักษ์ไม่สามารถชีวิตเด็กได้แล้วเด็กท่านนั้นก็มีนามอายุอาอยุวัฒนกุมารมีอายุถึงร้อยี่สิบปีถ้า,าจะมาเองไม่มีความหมายว่าตั้งการร้อยี่สิบปี คือมีความต้องการอย่างเดียวคือว่าชีวิตจีมีอยู่ขายึดมีความเป็นสุขเนื้าการก็คล้ายคลึอองกันกับทางอายุวันากุมารในพระพุทธเจ้าประเด็จเทวดาที่จะจัดจัด,จด,จดรถทิพย์มารับก็จัดไม่ได้ถ้าจะมาเองก็ไปไหนไม่ได้สรงความนั้นเมื่อไปไม่ได้มันก็ต้องอยู่ จะขออยู่อย่างคนที่มีความสุขสักหน่อยถ้าตามปกติตั้งแต่วีพศส5 2 5วันทเป็นต้นมาป่วยทุกวันไม่มีความสุขจะรับแขกก็ไม่มีความสุขจะนั่งอยู่คนเดียวก็ไม่มีความสุขจะนอนก็ไม่มีความสุขร่างกายไปเต็มด้วยความทุกข์มีการเสียดสีนดนเอือที่นี่ปวดโอว,วินตามันลำบากทุกอย่าง แต่มีใครบ้างไหมจะรู้ว่าจะมาป่วยทั้งนี้ขอตอบว่าน้อยคนเต็มทีที่มีความรู้สึกตามนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหน้ามันไม่บอกยี่ห้อว่าป่วยถ้าอาการต่างๆไม่แสดงว่าป่วยถ้าจะ,จะสังเกตเสียงก็พอได้แต่ก็ไม่แน่นักบางทีอยู่ในห้องเสียงแหบห้องรับแขกเสียงใสย,ยังยก็มี ถ้าถามว่าเสียงมาจากไหนก็าตอบว่าเสียงมาจากเบื้องบนท่านใช้เสียงช่วยอย่างวันทกถินตั้งแต่เช้ายันเย็นเสียงแจ่มใสชัดเจนมากหลังจากเลิกทอกถินแล้วไปลงการกถินไม่มีเสียงพูดกับพระก,ก็เสียงมีจะว่าอะไรก็ว่าไม่ออกบท ละว่าไปก็ต้องนึกตามไปพูดไปออกเนื้อาก,กายของร่างกายมันเป็นอย่างนี้ถ้าบรรดาท่างพระธูตสัตว์ในเมื่อเวลายัางมีก็ไม่แน่ใจนักนาฬิกามันรุนรุนวันนี้มันหมดเทปหมดแค่ไหนก็อยู่งแค่นั้นย้อนถอยหลังไปก่อนหน้าไปซอยเ้นลมเมื่อวันที่สามาปกติท้องถ่ายดีเป็นปกติอาการจริงๆอยู่ที่ท้องอย่างเดียว เพราะว่าอุจาระมันเป็นดานข้างในมันเนา่าแล้วก็ข้างนอกเป็นแข็งล่างลงไปตะอะไรส่วนแข็งมันก็ไม่ยอมออกปิงยาถ่ายตอนส่วนแข็งก็ไม่ยอมออกไอ้ของเน่าอยู่ข้างในแบคทีเรียก็ดูดให้เน,าเน,านา่าเน่าไปเลี้ยงร่างกายพระสายก็เสื่อมพระสายก็มึนถ้าถ่ายออกได้บ้างถึาไม่เน่าจะไม่ออกก็ตามก็ยังโปรพอวันที่สามปปลกฏว่าไข้ามาไม่รู้ตัว มีการมึนเป็นปกติตาายตาพร่ายังไม่มียกตัวไม่ขึ้นตาปกติเวลานี้นั่งท่านนั่งเรียบกับพื้นลุกไปขึ้นท่านนั่งก,กับก็อีพอลุกได้ต้องมีคนช่วยยกไพ่ะวก็มมีที่เกาะร่างกายมันาบากอย่างนี้จะไม่อยากจะยอยู่ในเมื่อจะบ้านก็ใช้สัมปะายก็ตายด้วยกันก็แล้วกันอยากจะตายเช่เดี๋ยวนี้ ไม่อยากจะมีชีวตอยู่สถา,านที่อยู่ใหม่ก็เราสบายกว่าน,นี้เยอะถ้าถามว่าไม่ห่วงคนหรือคำว่าห่วงนั้นไม่มีเออว่าทุกคนเกิดมาต้องเกิดแก่เจ็จบตายเหมือนกันหมดทำไมจะต้องห่วงกันก็มีความห่วงอย่างเดียวก็ไม่ห่วงคนได้ห่วงความประพฤติห่วงความรู้สึกของคน อยากให้ทุกคนเข้าถึงสัญญาตสามแม่นักน้อยนั่นคือเรียกว่าสัญญาต์สิบอันดับที่สุดหลังจากนั้นการเมื่อการไข้เข้ามาคันถ่ายก็ถูกตัดก่อนจะเข้าซอยเส้นลมหนึ่งวันล้างท้องพอเข้าถึงซอยเส้นลมก็ถูกทับหนักคือง,งานไม่ได้หยุดทั้งวันคืนไข้ก็เลิกม,มากเป็นตะคิวที่มือกัะเท้าทั้งสองวันทั้งสามวัน นั่งรับแขกตรงมือกับท่าเบิกิลตาโบที่เห็นว่าเวลาที่เขานําพระพุทธรูปมาสังถวายสังฆทานจะยกมือไหว้อยู่เสมอคือนั่นคือไหว้พระพุทธเจ้าไม่ใช่ไหว้กระถางและไหว้คนที่ให้ไม่เห็นเห็นรูปท่านก็เห็นท่านนึกถึงท่านก็ยกมือไหว้ท่านจ้าไปที่ที่แล้วมาที่หกธันวาคมยกมือไหว้ไม่ไหว ต้องปลดมือเอฉยวมือมันเจ็บหมดเป็นตะคิวด้วยเท้าก็เป็นตะคิวหมอจะรูนกับแสงโสมพัญญาก็มาช่วยบำบัดทุกคืนแล้วก็ไขวาน้อหมอน,นวดนึกไม่ออก่าแล้วก็มาช่วยให้นวดุกคืนนึกชื่อไม่ออกขอโทษนะทุกสิทธิแท้ ให้มันเหนื่อยมากโยมแต่ก็ไม่สามารถจะบรรเทาให้หลงมันได้เพราะว่าคนไข้ที่ไม่ได้นอนบรรดาท่านน้องหลายหมอท่านยังไงก็ไม่ไหวคนไข้ที่ไม่มีเวลาพักเหนื่อยถึงก็วันขึ้นมาไม่ทันยายเหนื่อยตอนคืนก็ต้องลงเวลาตอนดึกหมอเจรุนก็ต้องมาอีกกับพันยาฉีดยายช่วยให้หลับก็เป็นอย่างนี้ต้องได้ว่าต้องบังคับกันให้หลับ มันก็ไม่เฉลับจึงต้องบังคับคือหมายความว่าศาสไม่เต็มใจหลับเทว่าต้องใช้ยาบังคับให้หลับก็เป็นว่าร่างกายมันก็ซุดมากเขากลับมาวัดคือที่นั่นต้องขึ้นก่อนเวลาทั้งสองวันนั้นทนไม่ไหวจริงๆก็ได้ด็อกเตอร์วิญญาณตุตาลซึ่งมีความเฉลียวฉลาดรุ่นรุลีลา แล้วก็มีความเด็ดขาดที่ว่าต้องขึ้นก็ต้องขึ้นชอบใจเธอตรงนี้งานทุกอย่างดรตออย่าเอาจริงทุกอย่างพูดจริงทำจริงยังคาดไม่ถึงอ่กายการบวชพระร้อยองค์วันนี้ปรากฏเป็นร้อยแปดสิบองค์ต้องบอกปิดพอแล้วร้อยแปดสิบองค์นั้นไม่ทราบว่าสองวันจะเสร็จหรือเปล่า สงสารคู่สวดคั่สวดเมื่อสวดเสร็จสวดนาคเสร็จจะต้องถูกสวดกุศลาหรือเปล่ากไมไม่าหรือตายก็ดีหน่อยที่มีขยายเสียงช่วยไม่ต้องตะเบียงเสียงมากเพราะการสวดที่พระโตองค์ตวดีหมดชื่อว่าเบาๆไม่ได้ถ้ามีขยายเสียงช่วยก็เรียกว่าบรรเทาเสียงลงไปได้เน้นน้อยลง พอกลับมาถึงวัดปดารถุสุสัตไข้ก็กำเริบก็ตั้งมัวเมามึนต่างๆคนสุดก็มาถึงวาระแห่งความตายทีนี้อาการต่างๆที่ปลายฏขดขึ้นวันนี้สำหรับวันนี้ที่พูดเนี่ยตอนก่อนเที่ยงขึ้นไปที่เทวสภาคือไม่รู้จะไปที่ไหนคือว่าขอโทษ อตอนนี้กกราตอนเช้าอ่ะตอนช่วงในเพลงขึ้นวิเทวสภา่าอยู่ข้างล่างมันก็สับสายมากก็พอดีไปเจอพระอินทร์ท่านท้าสามสติพรมก็มาพระก็มา,กมามากเทวดานางฟ้าก็มามากห้าพระพธิสัตว์ก็มาเยอะก็เห็นท่านประการถามท่านประการว่าให้ฉันไม่ไม่ตายตามกําหนดเป็นเพราะอะไร ถ้าบอกว่าเป็นหน้าที่พระเจ้าขัดขวางเพราะอายุจริงๆของท่านมีแค่อายุยี่สิบเจ็ดปีอายุตั้งแต่ปีที่ยีสิบแปดเป็นต้นมาไม่ใช่อายุของท่านเป็นอายุที่พระเจ้าให้ท่านต่อให้ท่านมันเป็นระยะระยะเป็นหน้าที่ของท่านแต่ใน,นเมื่อท่านต่อใหญ่ขึ้นเมื่อปีสองพันห้ารอยี่สิบสามมาจบลงวันนี้ผมก็ต้องทําตามหน้าที่ของผม คือตามหน้าที่ของการบริการว่าไม่ใช่ไปาชีวิตคนเพื่อการมีหน้าที่อย่างเดียวว่าใครจะตายหรือใครจะเกิดถ้าตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเกิดแล้วจะจะไปเกิดที่ไหนจะไปเกิดอยู่เกิดที่ไหนรู้การเวลาของคนไม่ใช่ไปแช่าหายตายแล้วไปฆ่าหายตายในเมื่อผมรู้การเวลาเขาบอกตามหน้าที่ของผมคราวนี้ผมถือว่าผมทําหน้าที่ผมเต็มที่สุดแล้ว ต่อไปภาระันาที่ขผมไม่มีอีกเป็นหน้าที่พระเจ้าองค์เดียวหลังจากได้การมาคุยกับโยมโยมผู้หญิงทั้งกระชวนคุยหลายอย่างโยมผู้ชายทั้งระชวนคุยคุยกันไปคุยมาท่านสมดีพงศ์บอกว่าเอางี้ดีกว่าไปที่วิมายเขงคุณดีกว่าก,ก่อนจะไปวิมายก็ต้องไปแวะหาพระเจ้าก่อนประกราบท่าน ท่านบอกว่าไอ้วิมานเนี่ยไม่ต้องห่วงใหญ่ยังไงๆคุณก็ต้องมาอยู่แน่ถั้งเวลานี้ไปวิวานของคุณก็ไปกับที่นั่นก็มีความสว่างไสวมากเป็นพิเศษก็มีญาติโยนหลายที่ตายไปก่อนมารอรับอยู่สองร้อยองค์เศษมีะ้าหลานเยอะวันวันนี้สว่างเป็นพิเศษสว่างแจ่มใสจริงๆจิ่งนึกถึงท่านหญิงวิภาวดี ก่อนที่จะขาดใจสว่างแล้วสว่างแล้วนิพานข้านิพานข้าสว่างมากปฏิภาณเห็นชัดมากสว่างมากเข้ามาใกล้แล้วนนนนว,ว,วันนี้สว่างอย่างนั้นจริงๆไม่เคยสวาย่างนี้มาก่อนทุเรมความว่าบรรดาธรรมพุทธบริษัทเรื่องของปฏิพานมีจริงแต่ถ้าว่าใครจะเชื่อนิพานหรือไม่เชื่อนิพานในเรื่องของท่านเราไปฝืนกันไม่ได้ ถ้าการตายก็ทะมาหน้าที่ที่พระเจ้าทรงบอกหมายเมื่อไปหาของท่านและไปที่มาแล้วต้องบอกว่าเอาเงี้กัแล้วกันเธอที่ฉันต้องการให้อยู่เพราะมีคนยังรู้มักผลเป็นอาหารอีกเจ็ดสายคนเศษแต่ว่างานเจ็ดสาคนเศษนี่ไม่ใช่หน้าที่ของเธอโดยตรงเธอมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับคําแนะนําจากฉันและไปสอนต่อ การสอนคนก็ต้องเป็นคนที่เคยพบหาสมาคมมาตั้งแต่ใช่ก่อนที่จะรู้เรื่องง่ายทั้นเกแสาคนเสร็จนี้ก็ต้องแบ่งกันอาจารย์องนั้นบ้างอาจารย์องนี้นบ้างอาจารย์คนนั้นบ้างอาจารย์คนน,าาน,น,าานี้บ้างแต่ลด้อาจารย์ต่างคนต่างสอนแต่ละอาจารย์พระแต่ละองค์เวลานี้ที่ได้มาคนเมืองสูงก็มีมากแต่ว่าพระบางท่านไม่มีความเข้าใจ นั่นก็เป็นเรื่องของท่านเอาหน้าที่ของเราเราทําตามหน้าที่จะเพราะคุณตอนนี้ไปไม่ต้องสอนอะไรยากสอนสังโยน์สิทเห็นว่าเป็นของง่ายเน่เพราะจิตก็เป็นสังโยชี่สามก่อนความเป็นระโสดาปันสกิทาคามีต้องเอาให้ได้จะถือว่าคนที่ฟังทุกคนได้ทุกคนก็ไม่ได้แต่ท้ายก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าการสอนครั้งหนึ่งแลาจะจิกเอาทุกคนให้ได้หมดไม่ได้เข้าใจให้หมดไม่ได้เราจะเจาะคนจุดใดจุดหนึ่งเ้วกคนใดคนหนึ่งเวลานั่งนองมองดูคนยาวตามองเอาใจมองเห็นว่าใครมีสายเพราะจะเข้าใจได้เจาะจุดเฉพาะคนนั้นที่เขามีความเครือขแรงสงสัยอะไรอยู่พูดจุดนั้นให้ใครความสงสยัย ถ้าเราพูดบ่อยๆความชิงกันฟังเกิดขึ้นความรู้สึกง่ายก็เกิดขึ้นเพาะนก็คนปั้นอกระสุนเอาดินเหนียวมาปั้นโอกระสุนถ้าไม่เคยปั้นมาก่อนมันก็จะบี้บ้างแบนบ้างรีบ้างเรียวบ้างถ้าปั้นทุกๆวันวันเพียงแค่สิบนาทีทุกวันปั้นเข้าความจำก็เกิดขึ้นไม่ดีสุดความจนก็เกิดขึ้นก็เห็นว่าการปั้นโอสุนให้กลมบ่องไปของง่าย หยิบดิงขึ้นมาเวลายป้งกลมได้เหมือนนั้นข้อนี้ชั้นใดเมื่อการฟังคําแนะนาสัญยอดสิบก็เช่นเดียวกันต้องให้ฟังบ่อยๆจะบอกว่ายากถ้าบอกว่ายากคนท้อต่อต้องบอกว่าง่ายถ้าเราบอกว่าง่ายเขาจะมีใจฝูขึ้นถ้าบอกจุดเฉพาะจุดการสอนสังยนคก็ใหญ่ใช้ธรรมะเพลิดเกินไปหมา,ายความยหญ่ใช้ธรรมะประกอบให้มากเกินว่าเอาเฉพาะจุด เฉพาะจุดที่มีความจําเป็นต้องแก้สังโยชน์ตัวนั้นถ้าว่าแนะนําธรรมะมากเกินไปคนจะเอืม่มจะมีความรู้สึกว่ามีความรู้น้อยไม่สามารถจำรู้มรรคผลได้อันนี้เราตัดความดีของเขาแต่จงแนะนำเฉพาะธรรมะที่มีความจําเป็นจริงๆอย่างถ้าจะตัดราคะให้จี้เฉพาะก,การจะคดีเอาสุบะรรมฐาน ที่เจะาพอจุดจะตัดโทสะให้ที่เจะาพพรมหานสี่หรือก็สินสี่เอาเฉพาะอย่างนี้เป็นต้นถ้าจะมีสิทให้มีสินบริสุทธิ์เป็นพรโสดาบันสกิทาคามีก็จี้เจพาพจุดคือเม่ตายกุณนนาสองตัวเอาง,ง่ายๆสั้นๆัน้ถ้าเราพูดวนไปวนมาให้มีความเข้าใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าขณะใดาที่จะพูดถ้ามีความรูร้สึกใจเกิดขึ้นในพูดตามนั้นนั่นคือฉันช่วยว่าท่านแนะนําตามนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ว่ดีหมดเวลาใกล้เพลินก็ลาท่านออกมาด้เวลาที่้านาทีเมื่อลงมาแล้วก็คิดว่าไปเลก็ออกจะออกไปจากห้องพระบัติการาิีมาร,รับ ในเมื่อพระอิการมาที่มารับออกไปก็เจอเจ้าหน้าที่ธนาคารมาแจยทราบวันนี้เป็นวันหกักใจเงินของช่างที่ทํางานที่เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เป็นว่าเมื่อไปจ่ายเสร็จก็มีพระสมชายกำลังจะตั้งไปสมุกเอาเงินมาให้บอกญาติโยกฝากมาห้าหมื่นบาท ้ขาสร้างห้องกรรมฐานห้องกรรมฐานนี้ยังเหลืออีกร้อยห้องิเสร็จสร้างไว้นะยังเหลืออยู่เมื่อรับแล้วก็ฉันเพลนนี่เวลาฉันเพลนฉันประจา,าไม่ได้เคยฉันได้หลายแต่พียวันนั้นแค่สองท่าพีก็ย่ำแย่เต็มทีพรา้สกความเพียหมดสร้างกครก็เพียก็เป็นว่าเมื่อฉันเสร็จก็เข้าห้องพักห้องพักก็ใช้จิตจจบพิจารณามอารมณ์ ก็หาเพื่อนคุยก็คุยกับท่านท้าวมหาราชบ้างสมดาองอื่นบ้างกับลุงบ้างลุงเอลุงพุทธเทพยายมกับลุงใหญ่คือสิริขุทามาตคุยเพื่อแก้เหงาแล้วเมื่อคุยคกระทั่งกจเหงามาหายเหงาก็ถึงเวลาไปรับแขกไปรับแขกวันนี้งงอยู่เต็มทีที่เวลาพูดธรรมดาจะพูดรวสัตตัวก็สัน่นมือก็สัน่น เสียงมันสั่นแล้วไม่ใส่มาซาเสชิงแหบแน่การฟังคราวนี้จะรู้เรื่องไม่ชัดก็ขอบรรดาทงบริษัทให้ภายด้วยเพราะกำลังป่วยเพรียดถ้าจะไม่พูดวันนี้ก็เกรงว่ามันจะลืมไปเสียถ้าพูดวันหลังก็ต้องพูดวันนี้ที่แรกคิดจะเขียนท่านลุงพูดต้องบอกว่าอย่าเขียนเลยคุณตาคุณก็ไม่เห็นร่างกายก็ไม่ดี จะพิมพ์ด้วยเขียงก็ใช้ไม่ได้จะใช้เวลานานกว่าจะจบหนึ่งชั่วโมงก็ต้องเขียนไปถึงห้าชั่วโมงใช้พูดดีกว่าทนพูดเอาเสียงที่แหบมันจะแห้งกระช่างให้ลูกวัตาสรยของความตายให้ลูกหลานรู้ว่าคนเราเกิดมาต้องตายไม่ใช่ทุกคนครองพ่ออยู่นานๆพ่ออยู่นั้น,น,น,ออน,นให้ยิ่งนาน,นยิ่งทุกข์ยิ่งนานยิ่งทรมาน ถ้าไอคนอยากจะตายมันก็ตายไม่ลงถ้าไอคนไม่อยากตายมันตายได้แปลกจริงๆท้าวทัพนี้อยากตายก็เพราะว่าร่างกายมันเป็นทุกข์โลกนี้ทั้งโลกเป็นทุกข์เกิดมาก็เป็นทาสรับใช้คนการสร้างวัดการสร้างวัดก็ไม่ต้องการให้พระเบื้องหลังมีความทุกข์เพราะเราทุกข์มาแล้วในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องหาทุนสำร,รองไว้ทุนสำ,ร,ร,อนสำร,รองในการช่องบำรุงทุนสำร,รองในการซ่อมไฟฟ้าจะใ,ใช้ค่าน้ำมันทุนสำร,รองค่าประทานประจำวันจัดไปแล้วแต่มันไม่มากจากจัดจากเกินที่ยาโยงถวายเป็นส่วนตัวแล้เงินเป่าแหญ่กว่าเพชรแบ่งนะไม่ใช่หมดแบ่งบางส่วนบางส่วนก็ไปก่อสร้าง บางส่วนเก็บไว้บ้างทักสิบเปอร์เซ็นสะสมไว้ได้พอสมควรแต่คิดว่าถ้าตายเวลานี้ถึงว่าเงินจะไม่พอจ่ายจริงๆพระก็ยังมีทุนสำรองวัดอื่นที่ไม่มีทุนสำรองเลยก็ยังทำได้แต่เมื่อมีทุนสำรองบ้างการซ่อมแซมเป็นของไม่หนักนักแต่อย่าลืมว่ายิ่งนานอะไรของยิ่งแพงเท่านั้นมันจะแพงมากขึ้น ก็ยังอยากจะให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนที่มีความห่วงใยวัดทำบุญเฉพาะเป็นทุนสำรองของวัดถ้าทางสงสารโรงเรียนก็ทำบุญเฉพาะเป็นทุนสำรองของโรงเรียนใช้แต่ตอกเบีย้ยวัดก็ไม่การใช้ต่อกเบีย้ยอย่างนี้ก็จะดีนี่ไม่ใช่บอกบุญนะไม่ใช่อจครนะบอกให้ฟังพูดเฉยๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเหนื่อยทีมทีแล้ว มันเหนื่อยขอลาก่อนนะที่จะไปหลายข้อความสุขสวัสดิ์พัฒนาบางคนสมอมูลบนผลต้องมีรบรรดาธรรมุทธวรรษ์ทุกคนสวัสดี